สวัสดีเพื่อนชาว ARK ทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studios ก็กลับมาพบกับรายการ pso2 New Genesis หนึ่งศูนย์หนึ่ง เช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำอาวุธที่มีชื่อเรียกว่า Wand นั่นเองนะครับผม Wand เป็นอาวุธประจำ class techter นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่น techter เป็น main class หรือว่าเป็น subclass ก็จะไม่สามารถใช้ตัวของ Wand ได้นะครับ เพราะงั้นถ้าจะใช้ก็ไปเปลี่ยนเป็น main class หรือว่า subclass กันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้ว่า class techter เป็นยังไงก็สามารถเข้าไปดูในคลิปแนะนำ class techter ที่ผมทำไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไอไว้ข้างบนนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย โดย Wand นั้นจะมีข้อดีหลักๆเลยก็คือสามารถโจมตีระยะประชิด หรือว่าจะใช้ ที เอ โจมตีในระยะไกลก็ได้นะครับผมหรือพูดง่ายๆคือเป็นอาวุธที่มีการโจมตีค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะครับผมแถมการโจมตียังเป็นการโจมตีแบบกายภาพ แล้วก็การโจมตีแบบ tech ด้วยทำให้สามารถ down monster ได้แทบจะทุกรูปแบบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีกายภาพ หรือว่าการ down แบบธาตุต่างๆ นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าว่าข้อเสียของตัว Wand มันก็มีนะครับ อย่างแรกเลยคือเราไม่สามารถฟื้นฟู พี พี จากระยะไกลได้นั่นเองนะ ถ้าใช้อาวุธอย่างล็อตหรือว่าทาริสเนี่ยเราสามารถฟื้นฟู พี พี จากระยะไกลได้โดยการโจมตีปกตินะครับ แต่ Wand เนี่ยไม่สามารถทำได้ ต้องเข้าไปตีในระยะประชิดเพื่อที่จะฟื้น พี พี นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือตัวของ Wand เนี่ย parry ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับผม เพราะว่าระยะเวลาในการ parry ของตัว Wand เนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากๆทำให้ต้องอาศัยความแม่นยำนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเล่น Wand แล้วก็ parry แบบคล่องๆนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดูในหมวดของการโจมตีแล้วก็ลูกเล่นพิเศษของตัว Wand กันนะครับผม Wand โจมตีปกติทั้งหมด สาม ครั้งนะครับผมโดยการโจมตีค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับผมแต่ถ้าว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลย และลูกเล่นพิเศษของตัว Wand ก็คือการระเบิดธาตุออกมาอีกต่อหนึ่งนะครับผมทำให้เวลาเราโจมตีหนึ่งครั้ง damage จากการโจมตีกายภาพ แล้วก็การระเบิดของธาตุด้วยนะครับทำให้ damage รวมๆแล้วอาจจะอยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่งหรือว่า สองร้อย ต่อฮิตเลยนะครับผมก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะอัปเกรดอาวุธให้มันแรงแค่ไหนนะครับ โดยไอระเบิดธาตุนี้ถ้าเกิด monster ที่แพ้ทางธาตุนะครับผมอย่างเช่นผมโจมตีแล้วมันระเบิดเป็นธาตุไฟมอนแพ้ธาตุไฟก็จะโดนไอระเบิดนี้แรงขึ้นด้วยนะครับผมเพราะงั้นเวลาเราเจอ monster แพ้ธาตุอะไรเราควรชาร์จเพื่อเปลี่ยนธาตุให้กับตัวอาวุธนะครับ ในส่วนของ Weapon Action ของตัว Wand นะครับผมจะเป็นทำการยกบล็อกหรือว่า parry ขึ้นมานั่นเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำการบล็อกหรือว่า parry ในจังหวะที่ monster โจมตีใส่เราได้ จะถือว่าเราจะไม่รับความเสียหายของการโจมตีนั้นๆเลยนะครับผม ในส่วนของ Weapon Action ของตัว Wand ยังมีลูกเล่นอีกนิดนึงครับ เมื่อเราทำการกดลูกศรเดินเคลื่อนที่ไปทางทิศทางไหนเวลาเรากด parry เนี่ยเราก็จะไปทำการสไลด์พร้อมกับ parry ไปด้วยครับผมทำให้สามารถเคลื่อนที่แล้วก็ parry ไปด้วยได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียอย่างที่ผมบอกไปก็คือระยะเวลาในการ parry หรือบล็อกเนี่ยมันค่อนข้างสั้นมากๆทำให้บางทีเราอาจจะ parry หรือว่าบล็อกวืดเอาก็ได้นะครับผมเราก็จะโดนตีสวนกลับมาทันทีเลย ตัวของ Wand ยังสามารถ dash แล้วก็โจมตีได้นะครับ แต่ถ้าว่าการ dash โจมตีจะไม่ได้รับลูกเล่นการระเบิดธาตุของตัว Wand นะครับผมแต่ว่ามันจะทำความเสียหายค่อนข้างที่จะแรงระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ พี เอ ของอาวุธอย่าง Wand กันนะครับผม โดย Wand เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สอง พี เอ นะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการทำความเสียหายแบบกายภาพ แต่ก็ยังคงไว้ที่ลูกเล่นนะครับผมที่จะสามารถระเบิดธาตุต่างๆออกมาได้เช่นเคยนะครับ โดย พี เอ แรกที่มีชื่อว่า Rapid Smash นะครับผม อันนี้เป็น พี เอ แนว Gap Closer นะครับผม เป็นการพุ่งเข้าไปหามอนแล้วก็ทำการหวดไปทีหนึ่งนะครับ ตามในคลิปเลย และ พี เอ นี้ยังสามารถทำการชาร์จได้อีกหนึ่งระดับนะครับผม เพื่อที่จะสามารถเพิ่มระยะการพุ่ง รวมถึงเพิ่มความแรงในการโจมตีด้วยนะครับผม ซึ่งผมมองว่า พี เอ นี้เป็น พี เอ ที่โจมตีแรงมากๆ แต่จะเสียเวลาในการชาร์จค่อนข้างนานระดับหนึ่งเลย เพราะงั้นผมแนะนำว่าให้ใช้ตอนที่เราอยู่ห่างจากมอนหรือว่าตอนที่มอนกำลัง down นะครับผม เพื่อที่จะได้ชาร์จโจมตีแรงๆนั่นเองนะครับผม พี เอ ต่อมาที่มีชื่อว่า Wave Hit นะครับผม โดย พี เอ นี้จะเป็นการทุบพื้น สอง ครั้งนะครับผมสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง โดย พี เอ นี้อาจจะเป็น พี เอ ที่เพื่อนๆอาจจะสแปมเยอะสุดก็ได้เพราะว่ามันทำ damage ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับผมแถมยังมีความเสียหายอยู่ในระดับประมาณ ห้าร้อยหกร้อย ได้เลยนะครับ และก็แน่นอนครับว่า Wand เนี่ยสามารถใช้พวก ที เอ ต่างๆได้หมดเลยนะครับผม แต่ถ้าว่าผมจะไปขอพูดในส่วนของ ที เอ ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเพื่อให้คลิปนี้จะได้ไม่ยาวมากนะครับผม แต่ให้รู้ไว้ก่อนว่ามันสามารถใช้ได้ก็แล้วกัน เอาละทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill ที่จะทำให้ตัวของ Wand เนี่ยมีความสามารถมากขึ้นนะครับผม แต่ผมก็ต้องขอพูดแบบเร็วๆเลยก็แล้วกัน เพราะว่าตัวอย่างเต็มหรือครับอธิบายเนี่ยผมก็พูดไปแล้วในคลิปของแนะนำอาชีพ techter นะครับผมก็สามารถไปหาดูได้นะครับผมในช่องผมเอง ก็มาเริ่มจาก skill ที่เป็นหัวใจหลักของตัว Wand กันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ Wand Elemental Charge นะครับผมโดย skill นี้ถ้าเกิดเราทำการใช้ ที เอ แล้วก็ทำการชาร์จเต็มแล้วปล่อยออกไป ตัวของ Wand เนี่ยเขาจะเปลี่ยนท่านั้นนะเป็นท่าตามที่เราชาร์จ ที เอ ไปนะครับ ตัวอย่างเช่น ตอนแรกผมอาจจะยังไม่มีท่าติดอยู่ในตัวของ Wand นะครับ แต่ถ้าเกิดผมชาร์จ ที เอ ธาตุไฟแบบเต็มแล้วก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว ตัวของ Wand ผมก็จะมีพลังธาตุไฟติดอยู่ในตัวอาวุธนะครับผมเวลาผมโจมตีปกติหรือว่าใช้ พี เอ เนี่ยมันก็จะระเบิดธาตุไฟออกมาด้วยนะครับผม ต่อมาที่ skill ต่อไปก็คือ Wand Elemental Rework นะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นแค่การเอาธาตุออกจากตัวอาวุธนะครับผม ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เห็นผลอะไรนะครับ ต่อมา skill หนึ่งที่ค่อนข้างแนะนำเลยนั่นคือ Wand Lover นะครับผม โดย skill นี้ถ้าเกิดเรากดใช้ปุ๊บ เราโจมตีปกติเราจะไม่โดนหยุดชะงักหรือว่าโดนตีกระเด็นได้นะครับผมซึ่งมันมีประโยชน์มาก มันทำให้เราแบบบางทีคิดว่าเราอาจจะ parry ไม่ทันไงเราก็แบบยืนแทงตีสดๆ รับ damage สดๆไปเลยนะครับนี่ก็มีประโยชน์มากเหมือนกัน แต่ก็ต้องต้องระวังไว้ด้วยว่าเลือดเราอาจจะหมดแล้วก็ตายได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยเนาะ ที่เหลืออีก สาม skill Wand parry counter กับ counter advance แล้วก็ guard deflection อันนี้เป็น skill parry นะครับผมเวลาเรา parry มันก็จะระเบิดธาตุออกมาในส่วนของ guard deflection ส่วนของ counter จะเป็นการ warp เข้าไปตีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ advance จะสร้าง shockwave ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเขารวมๆแล้วเราจะทำ damage อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะครับผมซึ่งรวมๆแล้วมันแรงมากๆ ถ้าเกิดว่าเราเล่น Wand แล้วเรา parry คล่องแนะนำว่า สาม skill นี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับผม สุดท้ายมาดูที่ Photon Blast ของอาวุธอย่าง Wand กันนะครับ ก็ Photon Blast ของ Wand จะเป็นทำการสร้างค้อนขนาดใหญ่นะครับผมมาฟาด monster จำนวน หนึ่ง ชุดใหญ่เลยนะครับผมโดยที่สุดท้ายจะค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผมสามารถทำ damage สามพัน สี่พัน ห้าพัน ได้สบายเลยนะครับผมก็ตัวอย่างดูจากในคลิปเลยก็แล้วกันนะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของอาวุธ Wand ที่ผมเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก็ขอสรุปเลยก็แล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาอาวุธหรือคลาสที่สามารถโจมตีได้ทั้งระยะใกล้หรือว่าระยะไกลมี พี เอ ให้ใช้ค่อนข้างที่จะสนุกหลากหลายนะครับผมผมก็แนะนำเป็นตัวอาวุธอย่าง Wand เลยนะครับผมทั้งสามารถโจมตีระยะใกล้ก็ได้ ระยะไกลก็ได้นะครับผมมี พี เอ ให้ใช้แถมยังสามารถโจมตีได้รุนแรงด้วยนะครับถ้าเกิดว่ายิ่งเล่น techter เนี่ยเป็นอาชีพหลักก็ยังสามารถ buff support เพื่อนๆได้อีกด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปแนะนำอาวุธอย่าง Wand ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย